พี่นี่พาไปงานค่ะ งานที่มีชื่อว่า You to Play Award สองพันสิบสาม
อืม
อ่างงงงานนี้ทำอะไรกันเนี่ย งานนี้เขาบอกว่าเป็นการ รวบรวมผลงานของศิลปินที่ออกอากาศในช่อง You to Play ที วี นะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ทู เพลย์ ดอท คอม นะคะ ก็ให้แฟนๆ เนี่ยได้โหวตศิลปินที่เขาชื่นชอบ
อืม
นี่นะคะ มาดูกันว่า เอ้ย ใครได้รับรางวัลอะไรกันไปนะจ๊ะ ก็มีรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดนิยมในปีนี้เนี่ยเป็นของวัชราวรีอ่าล่มสีเข่าใช่ไหม แล้วก็ยังมีรางวัลศิลปินคู่แล้วก็กลุ่มยอดนิยมก็ได้แก่วงไม้นะคะ รางวัลศิลปินทีนพ็อปยอดนิยมกรี๊ดให้น้องฮั่นอิสริยา ใช่แล้วแล้วก็รางวัลศิลปินหญิงยอดนิยมเนี่ยเป็นของหนูนาหนึ่งธิดานะคะ แล้วก็รางวัลศิลปินชายยอดนิยมเนี่ยเป็นของคุณแซมอภิวัตรปีนี้คุณแซมนี่เรียกว่าโอ้โหได้ ได้ใจอ่ะได้ใจคนนะคะคนชอบชื่นชอบ
อืม
ได้แก่ ไม่อยากได้แก่เลยอ่ะได้สาวได้หนุ่มอะไรอย่างงี้ได้ไหมอ่ะ
หมายถึงว่าคือคือเขานาน่า
ค่ะ
นะคะ
น้องออมนะคะน้องออมสุชามอบให้เลยทีเดียวนะคะ
น้องออมมาให้น้องฮั่น โอ้แต่ YouTube Play
นี่ถ้วยรางวัลเป็นหนังสติ๊กอ่าใช่ไหมล่ะ
อืม วาย
วายหรอมันมีที่ถ่วงอยู่ข้างหลังด้วย หนังสติ๊กจริงๆยิงโดนใจไง นี่คิดเองนะไม่รู้ใช่คอนเซ็ปต์เขาหรือเปล่า
อ๋อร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 อ
นี่น้องโนตนี่
ใช่ปะ
ใช่ไหม
น็อตแกงส้มมาเมื่อกี้
เออนะคะนี่น้องหนูนานะคะศิลปินหญิงยอดนิยม
นะคะ ขอบคุณนะคะแฟนคลับของหนูนาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่โหวตให้หนูนะคะ
นะคะก็ต้องมีการโชว์คอนเสิร์ตกันสักนิดหน่อยนะคะก็
สิงโตมาบอกว่าอยู่ต่อกันเถอะ
เออคน
อยู่ต่อเลยมา
คนบอกว่าเฮ้ยอยู่หรอนี่ดึกแล้วนะมอบรางวัลเสร็จก็อยากกลับ
เออ อยู่เลย
อยากจะกลับแล้วเหมือนกันแต่ว่าอ่ะก็ได้อยู่ต่อกับพี่สิงโตแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> พี่มีที่คอนเสิร์ต
แต่เขาเล่นมันจริงๆนะคุณสิงโตเนี่ยเคยได้ดูสดเขาอะเล่นกีตาร์ของเขาเนี่ยมันมันจริงๆเออนะคะ
หรอ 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 กีตาร์อย่างนั้นนะมันด้วยหรอ
มันมันมันคือมันแบบว่ามัน
โอ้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  มันมัน
มันมันในแบบว่าดนตรีอ่ะเออมันไม่
อ๋อ
ไม่ต้องถึงกับแบบว่ามันด้วยบีท
อืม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 
ใช่ไหมมันด้วยดนตรีกีตาร์ของเขา
อารมณ์คนเล่นคนร้องนะ
เออมันมันจริงๆแล้วคุณสิงโตนี่แกเล่นนี่เหงื่อซกเลยนะแกมันของแกมากเออนะคะก็แสดงความยินดีกับทุกทุกท่านที่ได้รับรางวัลกันไปด้วยนะจ๊ะ
มันจริงอ่ะ นะจ๊ะ อ่ะเรียบร้อยผ่านไป YouTube Play นะคะ
ค่ะ